สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีคำถามคำถามหนึ่งที่ได้มีลูกเพจของผมเนี่ยถามผมมาในเพจ Facebook ว่าพี่เจษทำไมกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยหรือถ้าพูดได้ถูกต้องเนี่ยก็คือกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่น ถึงได้เรียกเรือลำนี้ว่าเป็นเรือ Destroyer หรือภาษาไทยเนี่ยคือเรือพิฆาต ซึ่งดูยังไงเนี่ยมันก็ไม่ควรเป็นเรือพิฆาตได้เลยถูกไหม เพราะด้วยความที่รูปลักษณ์หน้าตาและฟีเจอร์ของมันเนี่ยนะครับผมมองยังไงเนี่ยก็คือเรือบรรทุกเครื่องบิน ถ้าให้เฉพาะเจาะจงเนี่ยก็อาจจะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดเบา หรือ Light Aircraft Carrier นั่นเอง แต่ยังไงเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรือพิฆาตนะครับผมเพราะเรือพิฆาตเนี่ยหรือเรือประเภท Destroyer เนี่ยนะครับผมของกองทัพเรือไหนๆเนี่ยก็ไม่ได้มีลักษณะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินแบบนี้ แต่ทำไมนะครับผมกองทัพเรือของกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นเนี่ยถึงต้องเรียกเรือลำนี้ว่าเรือพิฆาตด้วย เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับผมเรามีคำตอบจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันซึ่งมันน่าสนใจมากๆเลยนะครับก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเรือประเภทนี้ของกองเรือ เจ เอส ดี เอฟ กันก่อนละกันนะครับเราจะยังไม่พูดถึงชื่อมันนะครับผมว่าทำไมมันถึงเป็นเรือพิฆาตแต่ลักษณะของมันเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเรือรุ่นอื่นๆของกองทัพเรือประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับผมเราอาจจะจัดได้ว่ามันเนี่ยนะครับผมเป็นเรือ Light Aircraft Carrier หรือเรือบรรทุกเครื่องบินแบบเบาที่เราได้บอกไปกับอีกประเภทหนึ่งเนี่ยนะครับผมคือ Helicopter Carrier นั่นเอง ซึ่งก็เหมือนกับเรือจักรีนฤเบศรของประเทศเราในตอนนี้นะครับผมนั่นก็คือเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ โดยที่กองเรือของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมมีเรือลักษณะแบบนี้เนี่ยที่มีดาดฟ้าเรือที่สามารถจอดอากาศยานได้ และใช้งานอากาศยานขึ้นลงได้เนี่ยนะครับผมอยู่ทั้งหมด สี่ ลำด้วยกันจาก สอง คลาสนะครับผมนั่นก็คือเรือชั้นฮิวกะที่มีรหัส ดี ดี เอช หนึ่งแปดหนึ่ง และ ดี ดี เอช หนึ่งแปดสอง กับอีกชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็คือเรือชั้นอิซุโมะที่ประกอบไปด้วย สอง ลำเช่นเดียวกันนะครับผมนั่นก็คือ ดี ดี เอช หนึ่งแปดสาม และ ดี ดี เอช หนึ่งแปดสี่ ซึ่งเรือชั้นฮิวกะกับเรือชั้นอิซุโมะเนี่ยนะครับผมมีความคล้ายคลึงกันมากเลย ด้วยบทบาทหลักนะครับผมที่เป็นเรือพิฆาตเฮลิคอปเตอร์หรือ Helicopter Destroyer แต่สำหรับชั้นอิซุโมะเนี่ยนะครับผมมันเนี่ยจะถูกออกแบบให้ใช้งานนะครับผมอากาศยานเครื่องบินรบใหม่ของกองทัพญี่ปุ่นได้ด้วย นั่นก็คือ เอฟ สามสิบห้า บี นั่นเองนะครับด้วยความที่นะครับผมเรือพวกนี้เนี่ยสามารถบรรทุกอากาศยานทั้งเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินได้เนี่ยนะครับผมจำนวนหลายลำเป็นหลักสิบเลยนะครับแล้วก็ใช้งานนะครับผมเครื่องบินเหล่านั้นได้เหมือนกับเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดเล็กของกองทัพอื่นๆเลย บทบาทการใช้งานของมันเนี่ยนะครับผมไม่ใช่เรือพิฆาตแต่เหตุผลที่มันถูกเรียกว่าเรือพิฆาตเนี่ยนะครับผมก็มาจากหลากหลายสาเหตุเหมือนกันอย่างแรกเลยนะครับผมเรามาดูที่เรื่องราวของประวัติศาสตร์กันก่อน นั่นก็คือนะครับผมข้อจำกัดหลังสงครามโลกครั้งที่สองและ Pacifist Constitution หรือรัฐธรรมนูญสันติภาพของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับหลังจากญี่ปุ่นพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเราก็รู้กันว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นฝ่ายอักษะที่ทำสงครามนะครับผมคุกคามประเทศอื่นๆในแปซิฟิกทำให้เมื่อพอแพ้แล้วเนี่ยนะครับผมสหรัฐและฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยได้กำหนดข้อจำกัดที่เข้มงวดเกี่ยวกับกำลังทางทหารของญี่ปุ่นอย่าง strict มากๆเลยนะครับผมนั่นก็คือรัฐธรรมนูญปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยเฉพาะมาตรา เก้า ที่ระบุว่าประชาชนชาวญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องละทิ้งสงครามตลอดกาลในฐานะสิทธิอธิปไตยของชาติและปฏิเสธการใช้กำลังหรือขู่เข็นประเทศอื่นๆเมื่อเกิดข้อพิพาทระหว่างประเทศซึ่งนั่นเนี่ยก็แปลว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมไม่มีสิทธิ์รักษากองทัพหรืออาวุธที่มีศักยภาพในการทำสงครามเชิงรุกคือมีเครื่องบินมีได้นะครับผมแต่ตัวของเครื่องบินรบเองเนี่ยมันก็มีพิสัยการปฏิบัติการที่ไม่ได้ไกลสักเท่าไหร่สามารถนะครับผมบินปกป้องน่านฟ้าปกป้องเขตชายแดนของญี่ปุ่นได้สบายๆอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดมีเรือบรรทุกเครื่องบินมาด้วยเนี่ยนะครับผมมันจะขยายขอบเขตในการรบทำให้เรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นอาวุธเชิงรุกกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมเลยถูกแบนห้ามมีอาวุธประเภทนี้นั่นเองนะครับผมในช่วงแรกหลังจบสงครามโลกครั้งที่สองเลยเพราะตอนนั้นอเมริกาเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจนะครับผมว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะกลายมาเป็นพันธมิตรที่ดีกับอเมริกาได้หรือเปล่าเช่นเดียวกับคำว่ากองทัพนะครับผมทำไมเราถึงไม่เรียกว่ากองกำลังของญี่ปุ่นหรือ Armed Force of Japan หรือ something like that นะครับผมอะไรแบบนั้นแต่เรียกว่าเป็นกองกำลังป้องกันตัวเองเพราะถ้าเกิดเป็นกองกำลังป้องกันตนเองเนี่ยนะครับผมมันจะถูกจำกัดขนาดของกองทัพได้ด้วยรัฐธรรมนูญที่ว่าไปเนี่ยแหละทำให้มันเนี่ยนะครับผมสามารถถูกใช้งานได้เพียงแค่การปกป้องอำนาจอธิปไตยบนเกาะของญี่ปุ่นเท่านั้นนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์และที่มาของรัฐธรรมนูญปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยที่พอเวลาผ่านไปเนี่ยนะครับผมญี่ปุ่นก็กลายมาเป็นนะครับผมหนึ่งในประเทศพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาที่มีความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นมากๆและเรียกได้ว่านะครับผมเป็น Bulwark of Pacific เลยนะครับผมหรือเป็นผู้ปกป้องมหาสมุทรแปซิฟิกเพราะการขยายอำนาจอย่างก้าวกระโดดของจีนรวมไปถึงอำนาจทางการทหารเนี่ยทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมต้องเริ่มกลับมาติดอาวุธกองทัพของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งแต่รอบนี้เนี่ยนะครับผมด้วยความสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาซึ่งนั่นก็รวมไปถึงนะครับผมการพัฒนาสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินในทางพฤตินัยออกมาได้โดยที่กองทัพญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มต้นติดอาวุธอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็ในยุคสมัยของอดีตนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับผมอย่างนายชินโซอาเบะในสมัยแรกของเขาแล้วทีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วมันไม่ผิดกฎหมายเหรอไหนบอกว่าห้ามสร้างไงถึงแม้ว่าอเมริกาจะสนับสนุนเนี่ยแต่ญี่ปุ่นเองเนี่ยนะครับผมก็เคร่งในเรื่องของรัฐธรรมนูญมากๆเพราะญี่ปุ่นเนี่ยไม่เคยแก้กฎหมายไม่เคยเปลี่ยนรัฐธรรมนูญที่ได้มาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เลยเป็นเวลาเกือบๆแปดสิบปีแล้วแล้วญี่ปุ่นทำยังไงกันล่ะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับผมในเมื่อแก้กฎหมายแก้อะไรไม่ได้ถูกไหมก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนกฎหมายนะครับผมไปเปลี่ยนชื่อของเรือมันซะเลยเพราะเรียกได้ว่าการ define ประเภทของเรือเนี่ยการตั้งว่าเรือลำนี้เป็นเรือประเภทนี้เรือลำนี้เป็นเรือประเภทนี้แต่ละประเทศเนี่ยนะครับผมเขาก็ตั้งไม่เหมือนกันอย่างของอเมริกาเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้เรียกเรือประเภทพวกนี้เนี่ยนะครับผมว่าเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดเบาแต่เขาจะใช้คำว่าเรือจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบกเพราะอะไรกันเพราะรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็กำหนดว่า สหรัฐมีเรือบรรทุกเครื่องบินได้แค่ สิบเอ็ด ลำเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็บอกได้เลยว่าอ้าวนี่เนี่ยไม่ใช่เรือบรรทุกเครื่องบินนะ มันคือเรือจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบกชัดๆ อะไรแบบนี้นะครับผมเช่นเดียวกันกับกรณีของญี่ปุ่น ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการเปลี่ยนกฎหมายเปลี่ยนรัฐธรรมนูญ แต่ก็มีการนะครับผม reinterpretation หรือการตีความใหม่นะครับผมของมาตรากฎหมายที่มีอยู่แล้วอย่างมาตราที่ เก้า เนี่ยชินโซอาเบะเนี่ยนะครับผมก็ออกมาตีความนะครับผมมาตราที่ เก้า ใหม่ จากเดิมเนี่ยนะครับผมที่บอกว่าเฮ้ยญี่ปุ่นเนี่ยห้ามรุกรานประเทศต่างๆนะสามารถป้องกันอธิปไตยได้อย่างเดียว เขาก็ตีความว่าอย่างนั้นเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยก็สามารถไปร่วมรบกับประเทศอื่นประเทศไหนที่เป็นพันธมิตรก็ได้ ถ้าสงครามนั้นเนี่ยมันเป็นสงครามที่เกี่ยวกับการปกป้องประเทศญี่ปุ่น หรือ self defense แปลง่ายๆเนี่ยก็คือชินโซอาเบะเนี่ยนะครับผมอยากให้กองกำลังกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยสามารถไปรบต่างประเทศได้ เพื่อช่วยพันธมิตรของพวกเขาอย่างเกาหลีใต้หรือไม่ก็ไต้หวันนั่นเอง เช่นเดียวกันกับเรือบรรทุกเครื่องบิน ก็แค่ตั้งชื่อประเภทของมันใหม่ขึ้นมา ให้มันไม่เข้าข่ายนะครับผมของการเป็น aircraft carrier คือถ้าเกิดใช้คำว่า light carrier หรือ helicopter carrier เนี่ยมันยังอาจจะสามารถตีความได้ว่าเป็นเรือที่บรรทุกอากาศยานถูกไหมแต่ถ้าเกิดใช้งานเรียกมันว่าเป็นเรือพิฆาตที่ก็มีชั้นของเรือพิฆาตหรือ destroyer อยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นการล็อกหลบข้อกฎหมายได้นั่นเองนะครับโดยเหตุนี้เนี่ยกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นจึงเรียกเรือประเภทนี้ว่าเรือพิฆาตเฮลิคอปเตอร์ถ้าเป็นเรือในชั้นของฮิวกะคลาสที่สามารถบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ได้เท่านั้น แต่ถ้าเกิดเป็นชั้นของอิซูโมะคลาสที่สามารถบรรทุก เอฟ สามสิบห้า บี ได้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเรือพิฆาตอเนกประสงค์แทนนะครับโอ้โหก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมก็เป็นหนึ่งในวิธีที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมใช้เพื่อขยายกองทัพขยายกองกำลังพวกเขาแบบถูกกฎหมายไม่ผิดต่อรัฐธรรมนูญนั่นเองนะครับเป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวในวันนี้ ถ้าเกิดชอบใจไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปกับคลิปของเราหน่อยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้จริงๆนะครับไปแล้วครับ bye bye ครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ